สวัสดีครับ ผมเอก MZ Thailand นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ศูนย์ยานยนต์และ ยางล้อแห่งชาตินะครับ ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้เราก็จะมาพบกับการรีวิวเจ้าตัว NETA V2 คันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสเปคเป็นอย่างไรและที่สำคัญคือไม่มีสเปคอะไรเลยนะครับ เพราะว่า เขาไม่ให้มาครับ เพราะว่า จะเป็นตัวยังไม่เป็นตัว complete นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามองจากตาเปล่าแล้วเนี่ยมันจะมีความแตกต่างอย่างไรกับตัว NETA V นะครับที่ขายในปัจจุบันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปดูตัว V2 ครับนี่ครับเป็นตัว NETA V นะครับที่ขายปัจจุบันนี้นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับมาดูกันนะครับในตัว V2 คันนี้นี่นะครับนี่คือ สีมีความ สว่างมากขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นสีฟ้าเหมือนกันนะครับ ไฟหน้า โดยตัวโคมเนี่ยเหมือนกันนะครับ หน้าตาเหมือนกันเลย จะมีเปลี่ยนไปก็คือตัวหลอดนะครับจากเป็นไฮโดรเจน นะครับ เป็น LED แล้วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือเป็นตัวกันชนหน้านะครับ ก็เพิ่ม ตัว เป็นตัวเหมือนปิดเป็นตัวรับลมนะครับ เพิ่มเข้ามาแล้วก็ มีตัว ของกันชนด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปหน้าตานะครับ ก็ทำให้เพิ่มความแตกต่างนะครับ ตัวนี้ ด้านข้างของตัว NETA V นะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ เพิ่มเติมนะครับ รวมถึงขนาดของแม็กนะครับ ลายก็ยังเป็นลายเดิมนะครับ ขนาดเดิมนะครับ ตัวที่ให้มาก็จะเป็นตัว 18555 ขอบ 16 เช่นเคยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีการเปลี่ยนนะครับ มาดูที่ บั้นท้ายกันของเจ้าตัว NETA V2 นะครับนะมาดูป้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้เพิ่มเข้ามาครับ เป็น V ขีดแล้วก็ 2 ขีดนะครับ ไฟท้ายเปลี่ยนนะครับ จากที่ ตัว ไฟท้ายเนี่ยรูปร่างเขาจะลงมานะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ละเป็นตัวคาดยาวเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมมาอีกอันหนึ่งก็คือ มีที่ปัดน้ำฝนแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับ มันยังไม่ใช่ตัว complete จริงๆนะครับ ก็จะ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ และที่สำคัญคือเขายังไม่ให้เปิดฝากระโปรงด้วยนะครับ เพราะว่ายังเก็บ ความไม่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่ายังมีการลองผิดลองถูกการเติมแต่งอะไรต่างๆเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันดีกว่านะครับ ก็ต้องบอกว่า มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ในเรื่องของสีภายในนะครับ จากเดิมเป็นสีดำนะครับ ออกแนวดำเข้มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีทูโทนมานะครับ มีให้เลือกนะครับ เป็นสีฟ้าขาว ตัวนี้ก็ ทำให้ดู สว่างนะครับ ภายในสว่างมากยิ่งขึ้นครับ จากเดิมเนี่ยก็จะเป็นสีเทาไปสีดำนะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มเป็นสีฟ้าเข้ามานะครับ แล้วก็รวมไปถึงคอนโซลหน้านะครับ ก็จะเพิ่มสีขาวเข้ามาด้วยนะครับ ก็ ให้ความสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ พวงมาลัยก็มีเป็นสีฟ้าขาวตัดกันนะครับ รูปลักษณ์ ภายในห้องโดยสารนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ จอ นะครับแดชบอร์ดอะไรต่างๆ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ บอกข้อมูลทั้งลมยางนะครับตำแหน่งเกียร์นะครับ เดินหน้าถอยหลังอะไรต่างๆครับ ระยะทางนะครับทริปนะครับ รวมไปถึงระยะทางของ การใช้ไฟที่เหลืออยู่นะครับ ระยะทางเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลยนะครับ มาที่หน้าจอนะครับ ขนาดเท่าเดิมนะครับ สามารถหมุน ปรับแนวตั้งแนวนอนได้นะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ในคันนี้ ผมว่ามันมีรูปรถ ไม่แน่ใจว่าจะมีระบบ ADAS หรือเปล่านะครับ ในคันนี้นะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็มารอลุ้นกันนะครับ ในงาน Motor Show นะครับ ซึ่งจะเปิด ให้ ชมอย่างเป็นทางการนะครับ และสิ่งที่ เพิ่มเติม เข้ามานะครับ เพิ่มออปชันเข้ามาก็คือเป็นตัว Wireless Charge นะครับ การเปิดปิดนะครับ Wireless Charge ก็อยู่ที่หน้าจอ ซึ่งผมก็ยังหาไม่เจอนะครับ อย่างที่บอกครับ รถมันยังไม่ complete ดีนะครับ บางฟังก์ชัน บางข้อมูลอาจจะยังไม่พร้อมใช้งาน แต่ก็คือมีให้เห็นแล้วนะครับ บางออปชันนะครับ ลองมานั่ง เบาะนั่งด้านหลังนะครับ พื้นที่ legroom นะครับ headroom อะไรต่างๆก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เป็นรถที่ มีความกว้างนะครับแล้วก็ความสูงของตัวรถเนี่ยโอเคเลยนะครับ ทำให้การเดินทางนั่งใกล้ไกลอะไรต่างๆผมว่าโอเคเลยครับกำลังพอดีนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของสี ที่เพิ่ม เข้ามานะครับเป็นทูโทนเนี่ยฟ้าขาวเนี่ยผมว่าทำให้ดูสว่างตาจริงนะครับหมอเข้ามานั่งแล้วมันดูไม่มืดนะครับ แม้ว่า ตัวผมเนี่ยตอนรีวิวก็ยังอยู่ในโรงเก็บนะครับแม้จะมีสปอตไลท์ฉายเข้ามาก็ตามนะครับแต่ภายในเนี่ย เพราะได้มีแสงอะไรต่างๆมันช่วยทำให้ดูสว่างครับไม่มืดนะครับเมื่อเทียบกับตัว NETA V นะครับที่มีสีเดียวก็คือเป็นสีภายในดำนะครับทำให้ดูมืดๆอึมครึมนะครับเวลาเข้าไปในที่มืดนะครับแต่ ตอนนี้อยู่ในโรงจอดรถนะครับของ สนามทดสอบเนี่ย ก็ยังดูสว่างนะครับ มาดู ห้องสัมภาระด้านหลังกันนะครับ ก็ยังมีลักษณะเหมือนเดิมนะครับการเปิดใช้งานก็ยังเป็นอัตโนมือนะครับ มาดูครับสิ่งที่เพิ่มเติมมามีอะไรไหมก็ไม่มีครับเหมือนเดิมครับ ให้มาก็เป็นชุดปะยางนะครับ ใช้งานสะดวกนะครับไม่ต้องเปลี่ยนยางนะครับ สามารถเติมเพื่อขับไปร้านยางฉุกเฉินได้นะครับ สำหรับสมรรถนะนะครับในเรื่องของมอเตอร์กับแบตเตอรี่นะครับเบื้องต้นนะครับได้มีการพูดคุยกับทาง NETA นะครับ ทางทีมงาน NETA ก็บอกว่า เบื้องต้นยังเหมือนกับเจ้าตัว NETA V นะครับ ความแรงอยู่ที่ 90 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 150 นิวตันเมตรนะครับระยะทางก็อยู่401 เมตร401 กิโลเมตรนะครับ แต่ จะ มีข้อมูลจริงๆเนี่ยอยู่ที่งาน Motor Show ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าในงาน Motor Show เนี่ยสเปค จริงๆนะครับ ที่ทาง NETA จะเอามาขายเนี่ยมีอะไรบ้างต้องมาติดตามดูกันนะครับ NETA V2 คันนี้นะครับสีก็จะเป็นสีชานมนะครับสีที่อ่อนกว่ากับสีตัว ในรุ่นของ NETA V นะครับคันนี้ มาดูสีภายในของเจ้า ชานมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีทูโทนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนของสีฟ้านะครับตัวนี้ แต่เบาะจะเป็นสีดำขาวนะครับ ตัดกันนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบดำขาวเช่นกันนะครับ ก็จะมีสีให้เลือกมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับเจ้าตัว NETA V-II คันนี้นะครับ ในส่วนของคันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับ คันนี้ก็จะเป็นภายในดำนะครับ เปิดดูกัน ครับ โอเค เนี่ยครับ ภายในดำเดิมนะครับ เหมือนเจ้าตัว NETA V เลยนะครับ สีเห็นไหมครับ แผงวัสดุนี้ก็จะ ไม่เหมือนกันครับ กับตัวสีฟ้าที่เป็นภายใน ทูโทนนะครับ ตัวนี้ก็เป็น เบาะดำนะครับ ด้ายขาวนะครับ คันนี้ ก็เป็นว่าสำหรับเจ้าตัว NETA V-II คันนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่จะมาทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ในประเทศไทยนะครับ ในช่วงงาน Motor Show นะครับ ซึ่ง อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับเจ้าตัว NETA V นะครับ เพราะว่าถือว่าเป็น line up เสริมเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ทำให้ NETA เนี่ย มี ทางเลือกมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าในตัวของ NETA V นะครับ ก็ยังขายอยู่นะครับ แล้วก็เสริมเจ้าตัว NETA V2 เข้ามาในตลาดรถยนต์ไฟฟ้านะครับ สำหรับราคาเจ้าตัว NETA V-II คันนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็ ลองไป เดากันนะครับว่าราคาเท่าไหร่ เพราะว่าเจ้าตัว NETA V ที่ขายปัจจุบันก็อยู่ที่ราคา 549,000 บาทเนี่ย อาจจะมีโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะครับ ส่วนลดของแถมก็ไปดูกันนะครับ ลองเอามาเปรียบเทียบดูนะครับ ว่า คาดเดากันนะครับ ว่าราคาประมาณเท่าไหร่ ส่วนผมก็อยู่ประมาณไม่หนีจากกันเดิมมากหรอกครับ ว่า 500,000 ปลายๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีโปรโมชั่นส่วนลดลงมาก็อยู่ประมาณ 500,000 กลางๆ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ลองไปลุ้นกันนะครับ กับเจ้าตัว NETA V-II นะครับ ในงาน Motor Show ครั้งที่ 45 นี้นะครับ ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ